โด่งมาลูกนี้ทีมลงได้
เซ็งแต่ว่า
พาเมอร์
เบื่อ
เชียร์ให้ยิงแต่ว่าจับบอลจังหวะ
อยากเบิ่งหยังมันตื่นเต้นเนี่ย เซ็งเด้ คนข้างๆเนี่ย ผู้ใดตดนี่กินปากตัวนี้ หยัง ยังมาเป่ามันเหม็น ไปเปลี่ยนชุดดู ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาดีๆดู ไปอาบน้ำโอ้เหม็นเว้ยไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาดีๆดูล่ะรีถ่ายอยู่นี่
ไปเด้อ
A few moments later.
แล้วไปนอ บอยไปอาบน้ำแล้วไปนอ เบยถ่าโดนละเบย
แง่แง่
ฮะผู้ใดย่างกายแบบนั้นเจ้ามึงยังหยังเด้อบูยอยู่เทิงละมึงบอยบักกะปะไม่โดนแต่ว่ามึงยังเอาออกไปอย่ามากวนอ๋ออย่าเข้าซีนนะเซ็งเว้ยกัดผ้าห่มถากันเฮ้ยอย่ากัดผ้าห่มยายนะกัดผ้าห่มยายนะอย่ากัดผ้าห่มยายมึงอย่ากวนนะคนกลัวแล้ววะอย่ามาพยายามดูดูเจ้าใครมานะเจ้าเจ้าเจ้าผู้ใดวะไปยืนอันโอโกวาแล้วผมจะนับให้เดี๋ยวให้เจ้าเดี๋ยวนี้เจ้าได้ดังออกดังออกเอาพี่ดาวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่ก็เดี๋ยวแม่ปิดหน้าย่างไปพุ่นแม่ย่างไปสุดๆย่างไปสุดๆย่างไปสุดมือมิดบูคุณเว้ยคุณมันก็ยังเกมหนึ่งเว้ยบูยแบบหน้ามาไหมบูยหอมแต่ตัวปากเหม็นคือเก่าบูยได้เฮ็ดเบิ่งก่อนสิลองนับเบิ่งดูล่ะเป็นก็ยังในเกมบ่ได้ยังลองย่างกันไปดูล่ะย่างไปสุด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 โอโกวาโตเทบาเชียนะย่างก็ได้แม่เอาไหมโอโกวาบอเชียแบเตวะเสียงเลยกูหมุนด้วยล่ะหมุนด้วยล่ะ เบิดเลย ได้เอ๊ะ
เป็นไงเป็นไง
เสียงเลยวะ เอออาสามสองหนึ่งจับได้เอ๊ะ
เป็นหาเป็นไร
อย่างว่า
หยังวะ โอโกวาก็เย้
ดมพร้อมกันเลย ดมพร้อมกัน
ป้าดูเสียงเลยวะ
ดมพร้อมกัน
จะเอาอย่างไม่เบิ้งไหม มันอยากเข้าวะเนี่ยหนูมาดูอะไรลูกหนูมาดูตัวอะไรเร็ว หนูมาดูเร็วนี่เกมดังไหมเคยดูหนังดังไหม เคยดูหนังดังเกงในดมเกงใน
เกงในกู
เก่งได้
เชื่อไหมเนี่ย
ฮะ
พี่มาเชื่อไหมเนี่ย
บู๊ยลำโพงมาน้ำเนาะ
พี่มาเชื่อว่าเปลี่ยนพี่บ้านบอก
กูไปเปลี่ยนซะ
ฮะพี่มาเชื่อ
แมน
มีไหม
น่ารักเกิน ไป เมื่อยเที่ยนเลย บักอาจารย์ซิ่งนะ
เอาเหรอ
ลูกไปดูนี่ลูกไปหนูไปดูนี่หนูไปดูนี่หนูดูอะไรนี่เร็ว ดูก็เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะโอ้น่ากลัวไปดีกว่า เออตัวอะไรไม่รู้อ่ะ น่ากลัวน่ากลัวไปดีกว่าบ้านเราเป็นตัวตลกอย่างนี้ด้วยเหรอ เออ
ว่าเป็นลิงแม่ใครปะ
แม่
เจ้า เสียงเลย แต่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  เจ๋งเลยว่ะ โอ้เจ้าเจ้าบ่อยากอายว่ะ มือ โอ้ปากเจ้า ดมอย่างเนี้ยพอดี เก่งกับแงน นี่ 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 เซ็งเลยเดี๋ยว เจ้าจริงนะ อดเด้อใจวะอดเด้อใจวะ เบอร์ดี อดเด้อใจว้ายจะปัง
ปั๊มหน่อยสิครับ
อดเด้อใจวะ กูก็โซนได้วะต้องมาเบิ่งอย่างนึงสิ อดเด้ออดเด้ออดเด้อ โอ้ยสู้หนึ่งก็อดว่ะไม่เป็นไรลูกนะเดี๋ยวพ่อลบความจำให้ลูกมาเดี๋ยวพ่อลบความจำให้ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะไม่เป็นไรเนาะมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยไม่ดีไม่ควรดูเนาะ พ่อไม่น่าเอาเขาจำเห็นอะไรแบบนี้นะลูกเนาะที่หลังพ่อไม่ ให้ทำอย่างนี้นะเนาะ โอ้ อย่างสิ้นหลาได้บ่มื้อนี้ โอ้ย บื้อกูไม่อยากกินเขาเลยมื้อนี้